ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Fibzy Slot นะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ มีแปดแปดนะครับผม ก็จะมาอุ้ย เกลายเดียวด้วยว่าได้สองลายนะตกใจไม่เป็นไร ถามจริงๆอะถามจริงๆเลยกวนตีนปะ กูตั้งใจที่จะ bet ถูกๆล่อไปก่อน ล่อไว้ให้มันแบบเสียหายอะไรไปก่อนบ้าง แต่นี่คือตัดบทคือมาอ่ายังไม่เลิกยังไม่เลิก เดี๋ยวมึงรอกูตอนกู bet สองพันห้าหรือห้าพันคนดู นะครับผม เดี๋ยวก็รู้ว่ากูจะเละยังไง ไอ้เชี่ย ไม่ทันอะไรมาสามรอบแล้วอ่ะตัวจีนแล้วสองลายไม่รอบนึงเหมือนกวนตีนนะเหมือนได้ยินกูพูดอ่ะ มึงนี่เนาะ โอ้ตาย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 อย่างงี้โอเคมาประมาณเบ็ดพันเนี่ยมาได้ละอ่ะ สองพันเลยอ่ะสองพันยาวๆนะครับสองพันยาวๆเลยโอ้ยเกมบั๊กปะวะ อะไรห้าหมื่นแล้วครับผมมาอีกดิ มาอีกดิ มาอีกดีแน่จริงอ่ะโหล ห้าพันแม่งดิสบอถ้าห้าพันเกมเปลี่ยนเชื่อกูดิ ถ้าห้าพันเกมเปลี่ยนเลยครับ โอเคอุ้ยแม่ง ทั้งจีนทั้งอะไรมาดีมากแล้วตามด้วยโดดถ้าโดดแตกอีกก็คือ เฮ้บเฮ้บอืม เวอร์จัดเลยนะวันนี้มันเป็นอะไรวะนี่ ถ้าผมเริ่มมาแล้ว bet ห้าพันนี่ผมแบบ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรตั้งแต่สองสามหมุนแรกแล้วอะ เฮ้ยยังยังหลับตาลุ้น ไม่เอา มึงมาเป็นตัวจีนกูยังจะดีใจกว่าเลยลายเดียวก็ได้ ว่าละแม่งโดดเกลือ ลด bet ก่อนดีกว่า ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ ผมว่าหลังจากเนี้ยมันจะเริ่มเกลือละเพราะว่าแม่งมาให้เราครบทุกอย่างซะแล้วเนี่ย แต่กระโดดแม่งเกลือก็เลยไม่ครบดีเท่าไหร่นะครับ มีกำไรอยู่ประมาณห้าหกหมื่นนะก็ถือว่าเยอะอยู่ตอนนี้ ยังไม่โดด อยากห้าพันนะแต่คิดว่า มึงหลอกกูขนาดนี้เดี๋ยวมึงโดดแน่กูว่ามาดิ สวย ไม่โดดแต่แต่ได้ใจว่ะน้องว้าว อุ้ย มันมีกำไรเท่าไหร่หรอวะ แสนห้านะครับแสนห้าเลิกได้เลิกนะครับแต่ผมยังไม่เลิกเว้ย เฮ้ยมันจะโดดก็ไม่โดดนะเว้ยเอาดิ รอหลายรอบมากโดดแน่เดี๋ยวโดดแน่มาดิ มาดิวัดดวงกันหน่อย ไม่โดดก็จีนไม่โดดก็จีนไม่โดดก็จีนหายหายเอาหาย ไม่โดด เฮ้ยมึงเป็นผีหรือเปล่าหลอกกูจัง สวยครับ ต่อนะไม่ลดเบ็ดเลยมา ว่าไม่ต้องโดดอ่ะเดี๋ยวอ่ะมันต้องมาดิ นี่ไงล่ะมึงกูบอกแล้ว การคำนวณที่เฉียบคมมันเป็นยังไงแต่ว่าแตกไม่แตกอันนี้กูไม่แน่ใจ อ๋อโอเคโอเค เลิกละนะพอละ ผมว่าพอดีกว่าไหมเพราะว่ากำไรก็เยอะอยู่นะ กำไรแบบ แสนแสนห้าแสนหกเลยนะ คาใจกับกระโดดเนี่ย เอ้าโดดไวอย่างนี้นึกว่าโดดนะครับ หลอกกูซะ มึงเห็นความรู้สึกกูเป็นอะไรวะเฮ้ย มาดิ ไม่ยอมอ่ะมาดิ มาดิ นะครับมาครับเราไม่ยอมนะ จีน ไม่รู้นะว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่เล่นต่อแต่แบบ คาใจอ่ะจริงๆ ไป สองลายได้ป่ะล่ะเพื่อนขอสองลายได้ป่ะล่ะ ตอนนี้เลยอีกตัวนึงสวยโดดอีกแล้วครับโดดอีกแล้วแล้วถ้ามึงไม่ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะขู่มึงก่อนนะ อย่านะ เฮ้ยคือผม คือผมพูดอะไรอ่ะทำไมมันตัดบทเลยวะแบบเหมือนมันได้ยินผมอะบอกอย่านะแต่กี้ก็ส้มก็อย่านะ รอบนี้เป็นถั่วไอ้เหี้ยหนักเลยรอบนี้ โอ้เบ็ดห้าพันเข้าสองรอบเดี๋ยวจะเหมือนในไลฟ์สดอีกแล้ว ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับแม่งดวงไม่มีวันนี้ ถ้าถอยตอนนี้เราจะมีเงินเก็บไปแสนห้า คือมันเยอะผมบอกเลยว่าเยอะ แต่มันไม่เยอะเท่าความแค้นผมอะดิ ไป เจอลายเดียว ไม่เยอะเท่าความแค้นผมมาดิผมบอกเลยว่าไม่น่าจะโดดให้เราแล้วนะ คือโดดไปหลายรอบมากแต่มันก็เกลือมันไม่น่าโดดให้เราแล้วอะโดดถี่เกินอะ ตอนนี้หวังแค่ตัวจีน หรืออะไรที่มันได้เยอะอะ ผมเหนื่อยเลยถ้าทำอย่างนี้กับผมนะเกินไปมาก กระโดดดีแต่แบบไม่จ่าย ก็ไม่ต่างอะไรกับอะไรสักอย่างอะพอดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย สวย พอคุณผู้ชม กำลังสองแสนพอดีครับโอเคมันมันมันรู้สึกแปลกๆนะครับถ้าเล่นต่อผมว่าน่าจะโดนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ น่าสนตีน เวนนรกสถุนสวะขยะ